มาเก็บผักกันอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้เข้าสวนนะคะ แม่ก็เป็นคนเก็บเหมือนเดิมค่ะ เริ่มต้นกันที่มะเขือเปราะนะคะ นี่ไงแม่ นี่มะเขือเปราะ ทางนี้ อ่ะ อ่ะ นี่ มะเขือเปราะ แล้วก็เก็บมะเขือยาวเลยใช่ไหมแม่
จ้ะเลย
อ่าไหนขอดูมะเขือยาวหน่อย ชึบ อืม โอ้ ลูกยาวเลยค่ะ นี่นะคะ มะเขือยาวค่ะทุกคน ยาวๆเลย โอ้ ลูกนี้ยาวมากค่ะ นี่เดี๋ยวต่ายให้ดู ยาวเลยนะคะ ยาวมาก มะเขือยาวนะ แม่ได้มาอีกแล้วนะคะ อ่ะ ยังเหรอ ชึบ มา ยาวๆเลยนะคะ ชึบ
โหมาช่วยอีกแล้ว
เออ อ่ะ นี่ค่ะ
ต่อมามะเขือเปราะ
มะเขือยาวหมดแล้วเหรอ มะเขือยาวอ่ะ
มันเล็กๆอยู่
อ๋อ อ่ะ ต่อไปมะเขือเปราะนะคะ เนี่ยต้นพวกนี้ให้ลูกตลอดเลยนะคะทุกคน
ให้ลูกตลอดเลย
เก็บมาตลอดเลย นี่นี่แม่ นี่ ทีแรกอ่ะแม่ก็มีความคิดว่าจะขุดออกนะคะ แต่ต่ายก็ห้ามไว้นะ ต่ายบอกว่าเอ๊ะเขาก็ยังให้ลูกตลอดนะคะ ไม่จำเป็นต้องขุดออกก็ได้นี่นะคะ คือให้ลูกมาตลอดเรื่อยๆอ่ะทุกคน ให้เราได้เก็บกินตลอดเลยนะคะ ก็รดน้ำบำรุงใส่ปุ๋ยพรวนดินไปนะคะ นั่นน่ะ คือต้นอาจจะดูโทรมนะทุกคน แต่ได้หลายลูกเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ ข้อดีของต้นมะเขือนะคะ ก็คือเขาเนี่ยจะมีกิ่งอ่อนแตกมาใหม่เสมอเลยนะคะ อ่า ต้นอาจจะดูโทรมหน่อยนะคะทุกคน นั่นแหละ นั่นแหละ กิ่งนั้นที่แม่จับอ่ะ ไม่ ซ้ายมือ ซ้ายมือ น่ะน่ะ อ่า ต้นอาจจะดูโทรมนิดนึงนะคะ แต่ว่าเขาให้ลูกเราตลอดเลยนะ แตกออกมาตลอดเลย เนี่ย ต้องนั่งดูดีๆนะคะ อ่า แต่เห็นแล้วลูกใหญ่นะคะ ตรงนี้แม่นี่ นี่ ต้องหาดูดีๆ นี่เขาซ่อนอยู่ นู่นทางนู้นก็ลูก ฝั่งนู้นอีก
ต้องก้ม
ต้องก้มดูดีๆ ชอบซ่อนอยู่ใต้ใบ เนี่ยมะเขือเนี่ยเนี่ยค่ะทุกคน นี่เห็นไหมเขาให้ผลผลิตตลอดเลยนะคะ ทีแรกแม่ก็มีความคิดเห็นว่า เอ๊ะเราควรจะตัดออกนะ ต่ายเองนะคะ ห้ามไว้ว่าอ่ะไม่ต้องตัดออกหรอกไว้อย่างนี้ดีกว่านะคะ เขาก็ยังให้ผลเรื่อยๆเนาะ
หมดยัง
ทางนี้เป็นบวบนะคะ ทุกคน นี่ทางนี้เป็นบวบ เขาก็เริ่มที่จะเลื้อยเกาะตามค้างผักแล้วนะคะ หมดยางแม่มะเขือ อุ้ยตายละ นู่นนู่นนู่นลูกฝั่งนู้นสุดเลย ติดกับรั้ว เออ นั่นแหละ อ่า แล้วก็ยังมีลูกเล็กๆอีกนะคะ ที่เรายังไม่ได้เก็บนะ เนี่ยแบบเนี้ยลูกเล็กๆแบบเนี้ยค่ะ นี่ เห็นไหมเขาเขาเกิดมาแบบตลอดเลยนะคะมะเขือเปราะนะนี่นี่ลูกเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ
ติดอยู่ใต้ใบ
โอ้ ลูกนั้นใหญ่เรามองไม่เห็น หมดยัง
เขาปวดอยู่ที่
อ่า แม่ก็กำลังสำรวจดูอยู่นะคะ อ่ะ น่าจะหมดแล้วแหละแม่ เดี๋ยวเราไปเก็บ
ลูกเล็ก
เดี๋ยวเราไปเก็บมะเขือ เออขออภัยค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บถั่วฝักยาวกันนะคะ ทุกคนจะบอกว่าถั่วฝักยาว ดกมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูก่อน ก่อนที่จะทำการเก็บไปเพื่อนๆดูสิคะ ทุกคนดูเลยค่ะนี่นะคะ ดกมากๆนะคะ ถั่วฝักยาว ตรงนี้กระจุกหนึ่งแล้วนะคะ ข้างล่างนั้นอีกนะคะ ข้างล่างอีก โอ้โห เลื้อยเต็มเลยนะคะ ฝั่งนี้ด้วยค่ะ นี่ขาวๆอวบๆเลย ฝั่งนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีทางนี้ด้วยนะคะ นี่ เนี่ย โอ้โห ลูกอวบๆเลย เห็นไหมคะ ออกมาเต็มเลย เต็มเลยค่ะทุกคน เยอะมาก ถั่วฝักยาวเนี่ยให้ผลผลิตเราดีจริงๆนะคะ ทุกคน เนี่ย ลูกอวบๆเลยนะคะ เนี่ยจะบอกว่าไม่ได้ฝ่อนะ บางคนบอกว่าฝ่อหรือเปล่า ไม่ฝ่อนะคะ แน่นๆเลยค่ะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บถั่วฝักยาวกันนะคะ แม่เริ่มจากฝั่งไหนก่อน แม่ฝั่งนู้นก็ได้นี่ มาแม่อยู่ฝั่งนี้แล้วไง เก็บเลย นี่ ดูสิ อวบๆอ้วนๆเลยค่ะ แม้ว่าทางนี้ลูกเขาจะสั้นนะ แต่ว่าเราเก็บเลยนะคะ กินได้หมด
อ๋อ อะไร
อะไรเข้าตาหรือเปล่าแม่
อ่ะ
มดแดงหรือเปล่า
อ้าวไป ไม่ใช่หรอก
อ่ะ นี่
เดี๋ยวไปเอาตะกร้าก่อน
เนี่ยค่ะ มีอยู่ด้านบนนั้นด้วยนะคะ นี่ด้านบนตรงนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะดึงเก็บให้หมดเลย โอ้ ลูกอ้วนๆเลยนะคะ ไหนแม่ขอดูหน่อย เนี่ย คือมองอย่างนี้นะคะทุกคน ต่ายจะบอกว่าพอมองอย่างเงี้ย เพื่อนๆอาจจะคิดว่าเขาฝ่อนะ เนี่ยไม่ฝ่อนะคะ
หักหรือเปลก
กรอบกรอบแน่นๆเลยค่ะ เออ อันนั้นแหละแม่ หมดย่างตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปจุดที่ดกๆแล้วนะ มามุมนี้ก่อนก็ได้แม่ นี่ นี่เลย นี่เลย นะคะ ชึบ อืม อ่ะ ขอถ่ายภาพมุมกว้างแล้วกันนะ เนี่ย ขอจับหน่อยยาวมากนะคะ
โอ้ยาว
ยาวมาก อ่ะ ไต่เทียบกับ แม่ให้ดูนี่ อย่างนี้เลย นี่ค่ะ ยาวๆเลยค่ะ อ่ะ
อืม
ให้ผลดกมากนี่ อันนี้ไต่ดึงเลย ดึงเลย เดี๋ยวช่วยแม่เก็บนะคะทางนี้ ชึบ ชึบ อันนี้เด็ดเลยไหม อันเนี้ย เอาเลยไหม
อืมอืม
เอาเลย
อันนี้ยาวสุดเขาเลย
โอ้ ยาวจริงๆ โอ้ ยาวมาก ดูสิคะ เนี่ย คือยาว อ้าว จากเอวแม่ โอ๊ย ตายละ ตก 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 เนี่ย ยาวขนาด ยาวขนาดนี้ เลยหัวเข่าลงมาแล้ว โอ้ ถั่วฝักยาวนี่ ให้ผลผลิตดีมากนะคะทุกคน หลายคนนะคะ ส่งคำถามมาถามต่ายเนาะ ว่า ใช้พันธุ์อะไรนะคะ ต่ายเคยบอกไปแล้วนะคะ ก็คือใช้ของสอนแดงค่ะทุกคน
นั่นแหละ สอนเลย
อ่า สอนแดงนะคะ ใช้เมล็ดของสอนแดงค่ะ คือปลูกขนาดนี้สอนแดงต้องเข้าแล้วนะ <laughs> สอนแดงต้องเข้าแล้วนะคะ เนี่ยดูสิคะ อ่า อันนี้เขาเลื้อย แล้วก็คือเก็บผลผลิตได้นานมากด้วยนะทุกคน เก็บแบบโอ้โห ได้หลายรอบมากๆอ่ะ ชิบขออนุญาตนะคะ อันนี้ก็คือต้องช่วยแม่เก็บละ เพราะว่ามันเยอะจริงๆนะคะ ตอนแรกว่าจะให้แม่เก็บแล้วเราถ่ายเนาะ อันนี้ก็คือมันเยอะ อืม นี่ค่ะ เก็บมือเดียวนะ เนี่ยแม่ก็เก็บฝั่งนู้นเราก็เก็บฝั่งนี้
ยาว ยาวมาก
ยาวมาก <coughs> แล้วลูกเล็กๆก็เตรียมออกมาอีกเพียบนะทุกคนนี่นะคะ ทางนี้นะคะ นี่ค่ะ ลูกเล็กๆเตรียมออกมาอีกเพียบค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ข้างบนหัวแม่นะคะ <laughs> ก็คือนี่อีกชุดหนึ่งนี่ค่ะ ที่นิ้วไต่ชี้ไปนะคะ ดกๆเลยนะคะ อ่า ไต่เก็บตรงนี้ละกันนะคะ อืม นี่ค่ะ โอ้โห ลูกนี้ยาวจัง ยาวมากนะคะ ยาวมากๆนะคะ ดูสิคะ ยาวจริงๆแม่ ชึบ อึ๊บ อืม ขอด้านล่างหน่อยนะ นี่ด้านล่างเขาก็มี นี่ค่ะ โอ้ ยาวมากนะคะ ดกๆเลยค่ะ ถั่วฝักยาว เออ อันนี้ก็คือ ให้ปล่อยให้เขาโตก่อนนะคะ เนี่ย ยังไม่เก็บ เต็มตะกร้าเลย นี่ เต็มตะกร้าเลยค่ะทุกคน มีแต่ถั่วฝักยาวทั้งนั้นเลย อึ๊บ อ่ะ
อันนี้เอาไว้ก่อน
อึ๊ส เดินเดินเดินก่อน ขอเดินก่อน อ่ะ ดูสิ อ่ะ แต่ถ่ายแม่บ้าง เพียบ มา
อันนี้นอนอยู่
ข้างล่าง นี่ไง ไม่ ตัดไหม ระวังนะมันพันกันอยู่
เราก็ถอด
อืม เอาหนึ่งลูกหนึ่งลูกหนึ่งลูก
อันนี้
อีกอันนึงมันผอมอยู่ อ่า
เอาไป
ทางนี้ค่ะ แม่ นี่
โอ้
อวบอวบยาวๆ นี่ อ่า ตัดเด็ดเอง
เออมีข้างล่างด้วย
อืม นี่ ข้างนอก นี่
นี่ได้ไหม
อ่ะ ตัดมา ชึบ อืม หมดยัง
ยัง
อะไรจะดกขนาดนี้ ดกสุดๆ ดกมาก <laughs> รอบนี้เยอะมากจริงๆอ่ะ
รอบรอบนี้เยอะ
ดู ดกมาก หมดยังแม่ หมดแล้วเนาะ
เหลือไอ้ผอมๆอยู่เอาไว้
อ่า
ไอ้ผอมๆเอาไว้ก่อน
ไอ้ผอมๆเราก็เก็บไว้รอบหน้า เนี่ยไอ้ข้างบนยังไม่ได้เหรอนะ
นะ
ผอมอยู่เหรอ อ่ะผอมอยู่ โอ้
อ๋อนี่ไง
ดกจริงๆ
ผอมอยู่
ดกมาก ดกจนแบบ อ่ะ ถือก่อน ถ่ายถ่ายรูปก่อน อ่ะ โอ้โห ดกสุดๆค่ะ ดกสุดๆ มา ดกมากๆ นี่แหละค่ะทุกคนพาเข้าสวนเก็บผักนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ